ຕັກເລືອດແປງໃສ່ແລ້ວກໍເອົາໝາກນາວບີບໃສ່ເນາະ ສູດ ເປັນສູດ ກິນຜັກກັບ ອໍ ສຽງຟ້າຮ້ອງ ມື້ນີ້ເຮັດອົບ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງລຸງປ້ານ້າອາທຸກຜູ້ທຸກຄົນ ກຳລັງເຮັດອົບເປັດເນາະ ຝົນຊິຕົກບໍ່ມື້ນີ້ ສຽງຟ້າຮ້ອງ ຟ້າຮ້ອງ ຄືຝົນຊິຕົກນີ້ແຫຼະ ຂົ້ວຢູ່ນອກເອົາ ພໍ່ຕຸ້ຍກິນເຂົ້າກ່ອນ ກັບແກງເຜັດຫວະ ແຕ່ແຊບ ຂົ້ວເຄື່ອງໃນ ໃສ່ເລືອດແປງ ໃສ່ເລືອດແປງ
เอาเอาเกลือไปเอาเกลือมาใส่ไป
ເຮັດຫຍັງບິວ ເພິ່ງເຮັດຫຍັງລູກ
อืม กินเสียงพี่พลอยนะ
ໄດ້ຍິນສຽງຟຣີຟາຍ
เอามากวนนะ
ເຮັດຫຍັງບິວ
ไปเบิ่งรถซื้อรถขายรถใหม่
ເດີ້ກິນເຂົ້ານຳກັນ ອັນນີ້ແມ່ນອັນເລືອດແປງ ໄອ້ລິງໄຂ່ໝົກເນາະ ໝົກຫຍັງ ຖ້າເບິ່ງ ໝົກນົກຫວະ ອັນນີ້ນົກແອ່ນຕຸ້ງ ອັນນີ້ອົບ ແກງປານິນ ແກງສົ້ມປານິນເນາະ ຜັກກັບເລືອດແປງ ໝົກຫຍັງນີ້
นกนก
ໝົກນົກ
นกอย่างนกเขาแก่ที่
ຈັ່ງວ່າ
นกเขาแก่เนี่ย
ມາເດີ້ກິນເຂົ້ານຳກັນ
แต่ว่ารถเก็บ
ອື
<laughs> ครับ
ຫຼິ້ນເກມກ່ອນຫວະໄອ້ບິວ
โดด ดิ่งที่ไว้นี่
ຫຼິ້ນຟຣີຟາຍ
นี่มึงดิ่งที่ไว้นะ
โซ่ตับเห็ดตะบิ้งเดือง
ມາເດີ້ກິນເຂົ້ານຳກັນ ໄອ້ລິວຫຼິ້ນເກມ
มันก็แต่ตอนซีนนี่ขึ้นบนพอกินได้
เรียนอะไร อืมขาย
แล้วคั่วแล้วขายไป
ก็ดูเกม เสียงเกม แล้วแล้ว
ได้ยูซีนนะ เขาจะเลือกเอาซีนมามัน มันซีนติดดูกเนาะเป็นปีกออกเป็นขาออก
นกน้อย เคยกินได้จ้าคือ กินแล้วเดี๋ยว นกแอนตุ้งดีกว่านี่ว่านกแอนตุ้ง
อืม
อันนี้ว่าเขาจะเอิ้นนกแอนตุ้ง
อืม แต่มันยังบานตุ้ง
อืม เป็นแบบนี้เนาะ
ถ้ามันตุ้งมัน มันก็นี้
มันตุ้งแบบว่ากินมันตุ้งตุ้งว่ะคือว่าจังไหน
อืม
นี่ล่ะ เออบิวเอิ้นเสียงเกมหานาคอยใช่ไหม บิวตัวไหนแบตเบิร์ดก่อนนะฮะ
กินซีนเนาะ
หากันได้สามสี่ปีสิมาเล่นเกมฟรีฟองฟรีไฟรับอยู่
กินตอนซีนเนาะ เอาซีน อ่ะ อืม
ไม่ใช่ปะ
ใช่ ไปใส่ มาฟังนี้
แบบเบิร์ด ไปใช่มันมันบ่เข้า สองเปอร์เซ็นต์ ตอนเสียบก็ว่าเข้าละ
เออ
โอ้ย
ซีนคือมากินละซีนเอ่ะ โอ้นั่งแม่เอากินข้าวกับซีนเนาะ เบิ้งบอกของพ่อบอกเบิ้งของพ่อบอกกินข้าวเอาเอาพ่อให้เบิ้ง
มากิน
ซีนนะ
มันกินป้อนลูกก็ได้
ต้องซีนนะเนี่ย ลูกกินไหมลูกกินไหม ลุกไหมลุกดีๆไหม เนี่ยมันแค้นท่านะ
นางกินลูก เป็นงูนะ
จ้ะ
อืมให้สิขาย จานหนึ่ง ให้เจ้ายังบ่ไปกิน
อืม
ให้สิขายจานอยู่คนหนึ่ง พอคิดว่าเพิ่นจะไปกินเลยเนาะเอาใส่กับข้าว เพิ่นยังบ่ทันใส่
อ่ะบ๊ายบาย กินข้าวต่อกัน คือสิโดน